มาดูเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมนะครับ ไม่ใช่แค่การให้ความรักนะครับ แต่เป็นเรื่องของกฎหมายที่ต้องทำให้ถูกต้อง เพราะถ้าหากเราดำเนินการไม่ครบถ้วนนะครับ อาจจะกระทบทั้งสิทธิ์ของเด็ก และก็ผู้รับบุตรบุญธรรมในอนาคตได้ครับ ใครบ้างครับที่สามารถรับบุตรบุญธรรมได้มาติดตามพร้อมกันใน สาม นาทีกับอัยการแผ่นดิน
สำหรับประเด็นที่มานำเสนอในวันนี้ก็เป็นเรื่องของการรับบุตรบุญธรรมตามกฎหมายนะครับในเรื่องของบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับเป็นกรณีที่ว่าหากต้องการที่จะประสงค์ที่จะอุปการะนะครับ ใครสักคนนะครับเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับกฎหมายวางหลักเกณฑ์ว่าอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในส่วนของการรับบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับ สถานะของบุตรบุญธรรมเนี่ยจะมีสถานะเหมือนบุตรคนหนึ่งตามกฎหมายนะครับมีสิทธิ์รับมรดกของผู้รับบุตรบุญธรรมนะครับดังนั้นเนี่ยหลักเกณฑ์ในทางกฎหมายเนี่ยนะครับตัวของผู้รับบุตรบุญธรรมเนี่ยจะต้องมีอายุนะครับ เกินกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับและจะต้องมีอายุ ห่างจากตัวผู้ที่จะเป็นบุตรบุญธรรมนะครับอย่างน้อย สิบห้า ปีนะครับและในกรณีที่บุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับเป็นผู้เยาว์เนี่ยนะครับตัวตัวบิดามารดาของผู้ที่เป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับจะต้องให้ความยินยอมในการรับบุตรบุญธรรมด้วยนะครับหากกรณีที่ว่าตัวบิดามารดาเนี่ยนะครับของบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับไม่มีชีวิตหรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะรับบุตรบุญธรรมได้โดยที่ ให้มีคำสั่งศาลนะครับให้มีคำสั่งอนุญาตให้ความยินยอมแทนบิดามารดาของเด็กที่จะเป็นบุตรบุญธรรมนะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับเราก็ให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ด้วยนะครับคือกรณีที่ว่าหากบุคคลที่จะต้องอุปการะมีความประสงค์ที่จะรับอุปการะเด็กนะครับเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้เยาว์เนี่ยนะครับ แต่ว่าเด็กคนนั้นเนี่ยนะครับพ่อแม่เขาเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ สำนักงานการคุ้มครองสิทธิ์สามารถที่จะยื่นคำร้องนะครับขอให้ศาลมีคำสั่งแทนบิดามารดาของเด็กนะครับเพื่ออนุญาตให้ตัวผู้รับบุตรธรรมเนี่ยรับเด็กคนดังกล่าวเป็นบุตรบุญธรรมได้นะครับในในส่วนนี้นะครับและก็เป็นภารกิจของสำนักงานการคุ้มครองสิทธิ์อย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการรับบุตรบุญธรรมแล้วนะครับต่อมาถ้าเกิดว่ามีเหตุที่ จะ ไม่สามารถเป็นผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมกันได้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเลิกรับบุตรบุญธรรมได้นะครับก็วิธีการก็สามารถทำได้โดยการจดสมัครใจทั้งสองฝ่ายโดยจดทะเบียนเลิกรับบุตรบุญธรรมนะครับหรือนะครับ หากอีกฝ่ายหนึ่งไม่สมัครใจแต่ว่ามีเหตุตามกฎหมายเช่น ตัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมีการหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงหรือมีการประทุษร้ายร่างกายหรือจงใจทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเวลา ไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเนี่ยนะครับหรือเหตุอื่นๆตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ตัว อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะฟ้องขอเลิกรับบุตรบุญธรรมได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นในข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของบุตรบุญธรรมครับที่นำเสนอในวันนี้นะครับ